สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพลังของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนะคะ โดยอ้างอิงจากหนังสือ Atomic Habits ค่ะ เริ่มจากเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้าง เรื่องทีมจักรยานของสหราชอาณาจักรอะค่ะ จากทีมที่แบบว่าธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ กลายเป็นแชมป์โลก แชมป์โอลิมปิกภายในไม่กี่ปีเอง ด้วยกลยุทธ์ที่เรียกว่าการรวมส่วนเพิ่มเล็กน้อยของโค้ชเดฟ เบรลสฟอร์ด ไอเดียหลักๆ ก็คือการปรับปรุงสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นแค่วันละ 1%เองค่ะ ฟังดูน้อยนะคะ แต่พอสะสมไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์มันกลับยิ่งใหญ่มาก เนี่ยแหละค่ะ แก่นของเรื่องที่เราจะคุยกันว่า นิสัยเล็กๆ เนี่ยมันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ยังไง
ครับผม เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เขาใส่ใจจริง ๆ นะครับ คือไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการปั่นหรือตัวจักรยานอย่างเดียว แต่ลงลึกไปถึงอย่างเช่น การทดลองใช้เจลนวดหลาย ๆ แบบ เพื่อดูว่าอันไหนช่วยให้นักกีฬาฟื้นตัวเร็วที่สุด หรือแม้กระทั่งจ้างศัลยแพทย์มาสอนวิธีล้างมือที่ถูกต้อง เพื่อลดโอกาสติดเชื้อหวัดอะไรแบบนี้นะครับ
โห ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ หรือเรื่องหมอนที่นอนก็ต้องหาแบบที่เหมาะกับนักกีฬาแต่ละคนจริง ๆ เพื่อให้พักผ่อนได้เต็มที่ที่สุด มันคือการมองหา 1%ที่จะปรับปรุงได้ในทุกๆ อย่างเลยครับ
ฟังดูเหมือนพลังของดอกเบี้ยทบต้นเลยนะคะ แบบว่าถ้าเราดีขึ้นแค่วันละ1%พอครบปีเราจะเก่งขึ้นตั้ง 37 เท่าเนี่ย
อืม ครับ แต่ถ้าแย่ลงวันละ 1%นี่ปลายปีก็แทบไม่เหลืออะไรเหมือนกัน
จริงค่ะ มันเหมือนกับการปรับองศาเครื่องบินนิดเดียวตอน take off ปลายทางอาจจะเปลี่ยนไปคนละทวีปได้เลย
ใช่ครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องสำคัญ คือความแตกต่างระหว่างเป้าหมายกับระบบ
เป้าหมายกับระบบต่างกันยังไงเหรอคะ
เป้าหมายคือสิ่งที่เราอยากได้ ผลลัพธ์สุดท้าย เช่น อยากคว้าแชมป์ อยากลดน้ำหนัก 10 กิโล แต่ระบบคือกระบวนการ คือสิ่งที่เราทำเป็นประจำเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้น เหมือนที่ B. Walsh โค้ชอเมริกันฟุตบอลบอกไว้ว่า คะแนนเดี๋ยวก็มาเองอะครับ คือถ้าเรามีระบบการซ้อมที่ดีทำตามกระบวนการไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์หรือคะแนนมันก็จะดีตามมาเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการมีแค่เป้าหมายอย่างเดียวอาจจะไม่พอใช่ไหมคะ
ครับ เพราะจริง ๆ แล้วมีปัญหาหลายอย่างเลย ถ้าเรายึดติดกับเป้าหมายมากไป อย่างแรกคือ ทั้งคนชนะคนแพ้ ส่วนใหญ่ก็มีเป้าหมายเดียวกันนั่นแหละครับ แสดงว่าเป้าหมายไม่ใช่ตัวตัดสินซะทีเดียว
จริงด้วยค่ะ อย่างนักกีฬาทุกคนก็อยากได้เหรียญทองเหมือนกันหมด
ใช่ครับ ข้อ 2 คือ พอเราบรรลุเป้าหมายแล้ว มันเหมือนการเปลี่ยนแปลงแค่ชั่วคราว อย่างเราตั้งเป้าทำความสะอาดห้องรก พอทำเสร็จก็จบ แต่ถ้าไม่มีระบบหรือนิสัยในการรักษาความสะอาด เดี๋ยวห้องก็กลับมารกอีก
นึกภาพออกเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องความสุขด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าถ้าผูกไว้กับเป้าหมายอย่างเดียว ระหว่างทางก็อาจจะไม่มีความสุขเลย
ถูกต้องครับ แล้วพอถึงเป้าหมายปุ๊บไฟก็อาจจะมอด เลิกพัฒนาต่อซะงั้น เพราะไม่มีเป้าหมายต่อไปแล้ว
อืม น่าคิดมากค่ะ แล้วมีอะไรที่สำคัญกว่าการตั้งเป้าหมาย หรือการสร้างระบบอีกไหมคะ
มีครับ คือสิ่งที่ลึกลงไปกว่านั้นอีก นั่นคือเรื่องของอัตลักษณ์ หรือ identity ตัวตนที่เราเชื่อว่าเราเป็น
อัตลักษณ์หมายถึงว่าเรามองตัวเองเป็นคนแบบไหนเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือพฤติกรรมที่เราทำมันมักจะต้องสอดคล้องกับตัวตนที่เราเชื่อ ถ้ามันขัดแย้งกัน ลึกๆแล้วเราจะทำได้ไม่นาน อย่างคนอยากเลิกบุหรี่ ถ้าในใจยังมองว่าฉันเป็นคนสูบบุหรี่ที่กำลังพยายามเลิก มันก็ยากครับ แต่ถ้าเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมองเป็นฉันไม่ใช่คนสูบบุหรี่ อันนี้คือเปลี่ยนที่ระดับอัตลักษณ์เลย มันจะส่งผลต่อพฤติกรรมได้ยั่งยืนกว่า
อ๋อ เหมือนเรื่องของคุณไบรอันคลาร์กที่เล่าในหนังสือใช่ไหมคะ ที่เขาเลิกกัดเล็บได้เพราะไปทำเล็บมาครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกภูมิใจในเล็บตัวเองขึ้นมา
ใช่เลยครับ ความรู้สึกเล็กๆ นั้น มันเปลี่ยนมุมมองที่เขามีต่อตัวเอง เปลี่ยนอัตลักษณ์ไปเลย
แปลว่าเป้าหมายจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือให้จบเล่ม แต่คือการเป็นนักอ่าน ไม่ใช่แค่วิ่งให้ถึงเส้นชัย แต่คือการเป็นนักวิ่ง
ถูกต้องครับ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง คือการเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์
แล้วเราจะสร้างอัตลักษณ์ใหม่นี้ได้ยังไงอะคะ นอกจากการปรับความคิด
คำถามดีครับ อัตลักษณ์มันก่อตัวจากการกระทำซ้ำๆครับ หนังสือเรียกว่า repeated beingness ทุกครั้งที่เราทำอะไรบางอย่างที่สอดคล้องกับคนที่เราอยากเป็น มันเหมือนเรากำลังโหวตให้อัตลักษณ์นั้น
โหวตยังไงคะ
ก็คือสมมติเราอยากเป็นคนมีระเบียบ การที่เราจัดที่นอนทุกเช้า แม้จะเล็กน้อย มันคือการลงคะแนนหนึ่งเสียงว่า ฉันเป็นคนมีระเบียบ พอทำซ้ำๆคะแนนโหวตมันก็สะสม หลักฐานมันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเราเชื่อจริง ๆ ว่าเราเป็นคนแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทำเล็กๆ แต่ทำสม่ำเสมอ เพื่อสร้างหลักฐานให้ตัวเองเชื่อ
ครับผม แต่มันก็ต้องใช้เวลาและความอดทนนะครับ เพราะผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้เห็นทันที
ใช่ค่ะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าที่ราบสูงของศักยภาพที่ซ่อนเร้นใช่ไหมคะ ที่เหมือนเราอุ่นน้ำแข็ง อุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ละลาย จนกว่าจะถึงจุด 32 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 0 องศาเซลเซียส
ครับ หรือเหมือนคนตัดหินที่ต้องทุบไปเรื่อยๆ ตั้งหลายครั้ง อาจจะ100 ครั้ง แล้วหินมันถึงจะแตกในการทุบครั้งที่101 ไอแรงที่สะสมมาจากการทุบครั้งก่อนๆนั่นแหละครับ ที่ทำให้มันแตกได้
แปลว่า เราต้องไม่ท้อไปซะก่อนตอนที่ยังไม่เห็นผลใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย ต้องอดทนและเชื่อมั่นในกระบวนการ
สรุปแล้ว เหมือนว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองจริง ๆ ให้ยั่งยืน เราควรจะเปลี่ยนจากการโฟกัสที่เป้าหมาย ปลายทาง มาเป็นการสร้างระบบที่ดี คือการกระทำเล็ก ๆ ที่ทำได้สม่ำเสมอ
ครับ และการกระทำเล็กๆ หรือ Atomic Habits เหล่านี้แหละ ที่จะค่อยๆ หล่อหลอมอัตลักษณ์ หรือตัวตนใหม่ที่เราอยากจะเป็นขึ้นมาจริง
มันคือการเปลี่ยนแปลงจากข้างในเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ผิวเผิน
ๆ ถูกต้องครับ นิสัยเล็กๆ นี่แหละ คือหน่วยพื้นฐานที่สร้างผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ได้
งั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ไปคิดกันต่อก็คือ แล้วการกระทำเล็กๆ ที่เราเลือกทำในแต่ละวันนี้ มันกำลังโหวตให้กับตัวตนแบบไหนที่เราอยากจะเป็นในอนาคตกันคะ